โอเคผมก็กลับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีลิงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้ก็พี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้ก็จะมีโค้ดอะไรบ้างนะครับทุกคนก็จะมีโค้ด ตรงนี้นะทุกคน1โค้ดนะครับผมแล้วก็จะมีอีก1โค้ดครับผมก็จะเป็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับโอเคสำเร็จครับทุกคนนี่ พี่ก็ได้มาเท่านี้นะครับทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็ จัดตรงไหนดีอะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะพาทุกคนมาจัดเป็น อันนี้ดีกว่าครับทุกคนรู้สึกว่า หมวดหมู่นะครับผมจะเป็นสินค้าแนะนำนะครับก็วันนี้จะจัดเป็นหัวบาวันแล้วกันนะครับทุกคนหัวบาวันนะครับจัดไปครับทุกคน สำเร็จนะครับทุกคน ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็ น้องๆจิ้มสีเทาๆตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นไอดีเชื่อมเฟซครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะคุ้มหรือเปล่านะไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ จะเป็นนะครับผมหัวบาวันนะครับผมมีหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากไฟ สีขาวนะครับผมแล้วก็มีตาสายฟ้าครับทุกคน มีเสื้อเป็นเสื้อสับปะรดนะครับทุกคน ที่เพิ่งมานะครับผมแล้วก็ที่ถือจะเป็นฟาร์มาสนะครับผมอัพเลเวล7นะฟาร์มาสคาบุกินะครับ มีปืนอัพเลเวล7 2กระบอกครับผมเป็นฟาร์มาส อัพเลเวล7นะครับ1กระบอกครับทุกคนแล้วก็อีก1กระบอกครับจะเป็นซองยาวนะครับผมหรือซองเขียวนะครับผมอัพเลเวล7ครับผมอีก1กระบอกครับทุกคน โคตรเท่ครับทุกคน เราก็จะมีตามนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคน สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดครับทุกคนจะได้เห็นคอมเมนต์นะครับทุกคนนี่เป็นไง โคตรเท่ทุกคน นี่ฮะ นี่ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ